บีบีกันนะครับ ไม่ใช่ปืนอัดลมของแท้ ตกอีกตัวนึงเมื่อกี้ เข้าหัวนะ ปีกหัก ปืนนี่ก็สังเวยนกไป4ตัวแล้วเนี่ยกินเลือดนะ กินเลือดนก ศูนย์หน้าไม่มีนะครับอันนี้เป็น Well MB 03D อัปเกรดครับ 4ตัวแล้ววันนี้ เหลือกระสุนกี่นัดกระสุนหมด จะทำกล้องดีๆนะครับแล้วก็ ใช้ตอน นี่ยิงจากตรงนี้ต้นนั่น มากิน ผลไม้กินไม้กินลูกไม้ ต้นไทรแล้วนี่ ก็มี กอไผ่ มีโดน ผลร่วงไปหลายตัวนะครับแต่ว่ามันไม่โดนจุดสำคัญมันเลยไม่ตาย พลาดไป น่าจะ3ตัวนะ มีนกเขาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ